สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของเอ่อเดี๋ยวท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นปลายปีให้นะครับ สิ้นปีนี้ก็คือ สิบห้า ธันวาถึง ยี่สิบห้า ธันวา วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวัน deadline แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ ลดพิเศษ สอง ต่อ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ปีใหม่ หรือเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เอ่อเป็น ต้นปีของ หกแปด นั่นเองเนาะ ก็ก่อนอื่น Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ ในปี หกแปด เนาะ แต่มันจะเป็นตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าก็รอฟังคำพยากรณ์ ตามจริงเราพยากรณ์ไปไตรมาสแล้วนะครับ เรารู้ล่วงหน้าไปก่อน สาม เดือนละ ตอนนี้เป็นการเจาะลึกแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้ละเอียดครอบคลุมอีกครั้งหนึ่ง อ่าขออภัยยังไม่ได้เปลี่ยนกราฟิก เดี๋ยวมันจะมีสองกราฟิก อันนี้เป็นกราฟิกที่สอง เดี๋ยวไปกราฟิกแรก โอเคนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกแรกเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่เปิด ปีมาเลยเนี่ย เป็นดาวพุธดวงแรกนะครับ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่สองมกราคมหกแปด ผมลืมดาวประจำตัวไปได้ไงเนี่ย คือคลิปที่แล้วไม่ได้พูดถึงดาวประจำตัว แต่ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่เดิม ภพอริ ราศีพฤษภเนาะ เอาเอาดาวประจำตัวก่อนแล้วกันเนาะ ดาวประจำตัวในเรือนโคจรในเรือนอริเนี่ย มันยังไม่มีปัญหามาก เพราะว่าไม่ใช่ตำแหน่งพินทุบาทนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งพินทุบาทจะร้าย แต่อันนี้ไม่ได้ร้ายมาก ร้ายแต่ไม่ร้ายมาก เพราะตกอริยังไงก็ร้ายนะครับ หนึ่งปีก็เหลืออีกประมาณครึ่งปีครับ ก็คือเดือนพฤษภาคมเนาะ ก็ไม่ถึงปีละ เริ่ม เริ่ม เริ่มน้อยกว่าหนึ่ง อ่า ครึ่งปีมาละนะครับ ก็เริ่มเขาดาวถอยหลังได้เลยนะครับ พฤษภาคมก็จะย้ายไปในราศีมิถุนนะครับ ทีนี้ ตนุอริเนี่ยจึงหมายความว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ผิดที่ผิดทางระวังเรื่องของ คืออย่าไปสร้างเรื่องให้ปัญหามันจะเกิดขึ้นจากตัวตนนะหมายถึงตัวเองเนี่ยไปสร้างเรื่องไปมีปัญหาอยู่ผิดทิศผิดทาง ผิดหลักผิดการ คนธนูเป็นคนมีหลักมีการ แต่พอตกอริไร้หลักการไร้เหตุผลนะครับ ปัญหาอุปสรรคเลยเข้า ดาวมฤตยูกลุ่มด้วย จึงหมายถึงเป็นคนที่ บางทีคุณอาจจะยึดติดอนาคตมากเกินไป พูดง่ายๆ นึกถึงง่ายๆ ดูพรรคอนาคตใหม่ อนาคตใหม่เนี่ยเป็นดาวมฤตยู อนาคต ดาวมฤตยู อนาคต ความคิดพวกนี้ล้ำสมัย ล้ำหน้า เกินชาวบ้าน พูดง่ายๆว่าชาวบ้านเขาตามไม่ทันหรอก ถ้ามาพูดนโยบายอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันคืออนาคต ฝันหรูไกลไปไกลเลยนะครับ คือ ไกลกว่าความเป็นจริงแล้วก็เหมือนเป็นการปฏิวัตินะครับคืออนาคตใหม่คือพรรคพวกนี้มันเป็นพรรคที่หมายถึงการปฏิวัติด้วยไม่ได้หมายถึงการปฏิวัติแบบแบบลุงนะครับมันคนละแบบมันเป็นการปฏิวัติเหมือนกันแต่เคยได้ยินคำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมไหมครับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นแหละมันก็คือการปฏิวัติปฏิวัติหมายถึงเปลี่ยนระบบจากเก่าเป็นระบบใหม่อย่างเช่น Dialog เป็นหรืออนาล็อกเนี่ยเป็นรูปแบบดิจิทัลก็เหมือนกันก็คือปี สองพัน เป็นตัวเปลี่ยนเนาะก็คือจากระบบเก่าเป็นระบบใหม่นั่นเองก็ก็เนี่ยก็คือการปฏิวัติเหมือนกันอย่าคิดว่าการปฏิวัติเป็นเรื่องของรัฐประหารอย่างเดียวไม่เกี่ยวมันอันนั้นคือหนึ่งในนั้นแต่ไม่ใช่ทั้งหมด การปฏิวัติหมายถึงปฏิวัติตัวตนหมายถึงว่า ฉันชอบกินของหวานมันอ้วนแล้วนะฉันต้องปฏิวัติตัวเองด้วยการเลิกกินของหวาน ก็นี่ไงก็คือการปฏิวัติเหมือนกันนะครับอย่าไปมองแต่ปฏิวัติแปลว่ารัฐประหารอย่างเดียวไม่ใช่นะครับหรือเกาหลีที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับที่ที่ไม่กี่วันนี้มีปัญหากันใช่ไหมก็คือเกิดการอ่าคล้ายๆรัฐประหารนั่นแหละนะครับก็คือไม่ใช่แบบนั้นนะครับอันนั้นคือหนึ่งในรูปแบบเฉยๆนะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้ก็ปฏิวัติตัวตนปฏิวัติความคิดปฏิวัติหลักการใหม่ซะนะครับก็หมายความว่าหลักการเดิมอะไรที่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ผล ก็เปลี่ยนซะนะครับก็เปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่เป็นคนใหม่แล้วก็จะได้เดินหน้าเข้าสู่เรือนปัตตนิแล้วก็ มันมันก็จะดีขึ้นเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนานะครับจะเป็นปีปีหนึ่งที่คุณจะได้ดีจาก ดาวประจำตัวเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นปีที่เฮงในพวกปลายธาตุ ธนูเนี่ยเป็นปลายธาตุดังนั้นเนี่ยพวกปลายธาตุจะรุ่งที่สุดนะครับในปีหน้าหลังจากพฤษภาคมที่ดาวพฤหัสบดีย้าย ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณนั่นแหละตอนนี้ถอยหลังโอ้ แย่สุดๆไปไม่ไปหน้ามาหลังอ่ะความคิดก็ติดขัดทำอะไรก็ติดติดขัดขัดอยู่เดือนอะไรกับปัญหาปัญหานี้แก้ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าดาวประจำตัวถอย ความคิดมันไม่ได้แล้วอืมความคิดมันถอยหลังก็แปลว่ามันไม่ไปข้างหน้า แล้วสถานการณ์ก็ไม่เดินหน้าด้วยมันเหมือนกันเราต้องพักอะครับมันเป็นช่วงพักคุณไม่ต้องเหนื่อยในการทำหรอกครับเพราะมันไปมันไปไม่ได้คิดไม่ออกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมันก็ต้องรออย่างเดียวเวลาดาวถอยหลังแปลว่าต้องรอคอยมันนานครับเพราะว่าเหมือนเราเดินทางไปเชียงใหม่แต่เราพักรถนะครับก็ระยะทางไม่เพิ่มไงถูกปะแต่ว่าเวลามันเพิ่มไงเวลามันไปเรื่อยๆแต่ระยะทางไม่เพิ่มนั่นแหละเหมือนดาวถอยอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแต่มันไม่มีอะไรคืบหน้ามันคือการพักเข้าใจหรือยัง ทีนี้เรามาเข้าดาวพุธดวงแรกเข้าสู่ราศีธนูคือทับลัควันที่สองมกราคมหกแปดอยู่อยู่ถึงวันที่สิบเก้าเนาะทีนี้ดาวพุธเป็นประหมายถึงเพศตรงข้ามหรือคนตรงข้ามหรือคนตรงข้ามทั้งหมดเนี่ยมาอ่อนกำลังในเรือนเรานี่คือดีนี่คือแม้กระทั่งศัตรูยังอ่อนกำลังให้เราเลยเราชนะศัตรูแต่ปีหน้าระวังหลังจากพฤษภาคมถึงเราจะดีก็จริงแต่ดาวประจำตัวเป็นประก็หมายความว่าเราจะอ่อนกำลังก็แปลว่าเป็นอ่อนกำลังในเรือนคู่ศัตรูด้วยนะดังนั้นเนี่ยคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา คือคู่ครองได้อย่างเดียวที่อ่อนกำลังนอกนั้นห้าม อย่าง หุ้นส่วนอ่อนกำลังเราก็โดนโกง ถ้าเป็นศัตรูอ่อนกำลังเราก็แพ้นะครับดังนั้นเนี่ยเราอ่อนกำลังได้อย่างเดียวคือคู่ครองหมายถึงเรายอมหมายความว่ายอมกันไปยอมกันมามันก็เกิดความสุขเกิดการไม่มีอีโก้ไม่มีการยึดติดมากก็ทำให้เราอยู่ความรักที่ดีอันนี้คือดีอย่างเดียวเรื่องความรักอันนี้เขาจะมาอ่อนกำลังเราในรอบหนึ่งปีปีละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งเดือนนะครับ ทีนี้ ดาวพุธมาจากเจ้าเดือนกัมมะกับปัตตนิแปลว่ามีเกณฑ์การแต่งงานแต่ว่า เออเออยังยังยังโอเคอยู่เดี๋ยวมันดาวอังคารจะมาถอยทีหลังเดี๋ยวค่อยว่าเอาไปว่าตอนนี้ยังมีเกณฑ์การแต่งงานที่ดีนะครับมีเกณฑ์การมีหุ้นส่วนนะครับแต่เป็นประแปลว่าเราต้องยอมเขานะเอออย่างเช่น เอ่อผลประโยชน์อาจจะได้น้อยกว่าเขาเขาอาจจะได้มากกว่าเช่นหกสิบ สี่สิบเราก็ต้องยอมเพราะว่า ดาวประจำตัวเป็นประมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องยอมอย่างเดียวอะเพราะว่าเราอ่อนกำลังเขามีอำนาจเหนือเรานะครับแต่งงานแต่งงานเหมือนกันบางทีอ่ะเขาเรียกสินสอดเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าเราอยากได้เขามาเป็นแฟนนี่เอออะไรแบบเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแบบเนี้ยมันต้องมีแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับจะว่าเสียก็ไม่เชิงแต่เราอาจจะเสียเปรียบแต่ไม่ได้เสียแบบเสียไม่ดีอ่ะไม่ใช่อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยก็ต้องยอมไปเพราะอย่างน้อยเราก็ได้สิ่งที่ดีตอบแทนกลับคืนมาเหมือนกันเพราะเราอยากได้นี่เออมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้อยากทำเราก็ต้องยอมนะครับเขาเรียกว่ายอมเสียส่วนน้อยเพื่อได้เสียอ่าได้ได้สิ่งที่มันใหญ่กว่านะครับ อาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกรสิบสี่มกราคมหกแปดดวงที่สองอยู่ในเดือนการเงินเป็นจุลจักรแปลว่าวิ่งเต้นหาเงินดีครับทีนี้สุภะกรุณภะแปลว่าจะมีคนให้ให้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยดีเพราะว่าเป็นจุลจักรอยู่ในเดือนการแต่บางทีต้องวิ่งเต้นไปขอหรือวิ่งเต้นทำเรื่องแล้วเขาจะให้เขาว่าทำเรื่องหมายถึงว่าทำเรื่องขอไม่ใช่หมายถึงทำเรื่องทำราวแล้วเขาจะให้นะไม่ใช่นะ วิ่งเต้นทำงานหรือ present งานแล้วเขาเห็นเขาจะให้สปอนเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับถือว่าดีคือเปิดมาดีหมดเลยนะบอกเลยนะเพราะว่าพยากรณ์ไปช่องหนึ่งแล้วนะครับดาวพุธย้ายรอบสองเข้าสู่ราศีมังกรดวงที่สามวันที่ยี่สิบมกราคมหกแปดดาวพุธมาเกาะกลุ่มไม่มีตำแหน่งแต่เป็นดาวคู่เซ็นสัญญาในเรื่องการเงินจะมีการเซ็นสัญญาแล้วได้ตังค์นะครับก็ถือว่าดีดีหมดเลยไม่มีเสียนะครับเดี๋ยวไปต่อในกราฟิกที่สองว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าทั้งหมดในเดือนนี้นะ โอเคกราฟิกที่สองดาวดวงที่สามคือดาวอังคารโคจรถอยหลัง จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุน นะครับในลำปัตตานีวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดตรงนี้ search เนี่ยผมพิมพ์ผิดตามจริงต้องเป็นพักพักคือพอพานนะครับพักคือถอยหลังจากมรณะเข้าสู่ปัตตานีข้อดีก็คือมันถอยออกจากเรือนเสียเข้าเรือนที่ดีแต่ข้อเสียก็คือล่าช้านะครับเหมือนดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเลยถอยหลังสองดวงนะครับดังนั้นเนี่ยมันเรื่องอะไรบางอย่างมันจะช้ามันจะอึดอัดไปหมดมันต้องรออึดอัดครับอึดอัด ไม่ไม่ถึงกับเสียแต่ก็ เสียนิดๆแล้วกันเรียกว่าเสียนิดๆนะครับอังคารถอยหลังมาจากเรือนปุตตะปุตตะปัตตนิคือจะได้คนที่ถูกใจจะได้มีเพศตรงข้ามเข้ามาถูกใจแต่ถอยหลังแปลว่ามันยังไม่คืบหน้า หรือถอยหลังไปเจอคนเก่า เออประมาณนั้นคือก็เรียกว่าความรักเก่าจะกลับมาใครที่ไม่พึงปรารถนากับความรักที่ผิดพลาดไปแล้วมีปัญหาบางคนบางคนชอบกับคนเก่าจะกลับมาแต่คนบางคนไม่ชอบกับคนเก่าจะกลับมานะครับถ้าเป็นผมผมไม่ชอบเพราะว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วแก้วมันแตกไปแล้วไม่มีวันจะมาประสานกลับคืนมาความรู้สึกทุกอย่างที่มันมีมันหายไปหมดแล้วอะมันถึงจะไม่ใช่ศัตรูก็เหอะหรือเป็นศัตรูไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ สำหรับผมนะ ผมจะไม่มีการถอยหลังไม่แต่เดินแต่มันก็ไม่หรอกมันก็ไม่แน่หรอกมันแล้วแต่คนคือมันแล้วแต่คนที่เราคบอ่ะคนบางคนอ่ะมันก็ คือเราต้องรู้ก่อนว่าใครใครปล่อยใครใครเลิกใคร บางทีเราไม่อยากเลิกแต่เขาอยากเลิกอ่ะมันก็ต้องจบกันไปแต่เราอยากยังอยากมีเขาอยู่ไงอ่ะแต่เขาถ้าเขาถอยหลังกลับมาอ่ะมันก็คือโอกาสของเราอีกครั้งหนึ่งอันนี้ใช่แต่บางคนไม่ใช่ไงมันแล้วแต่กรณีครับอยู่ที่ว่าเราเลิกไปครั้งที่แล้วอ่ะมันเป็นกรณีไหนมันแตกกันหรือเปล่าถ้ามันแตกคอกันมันก็จบเลยมันก็เอออย่าถอยหลังมานะถอยหลังมานี่คือปัญหามานะ คือมันบางทีมันอาจจะมีอะไรคลาคาซังอยู่ครับมันยังจบไม่ได้คนบางคนเนี่ยมีการร่วมหุ้นกันระหว่างแฟนน่ะเออหรือสามีภรรยามันมีร่วมหุ้นกันอยู่มันยังตัดไม่ขาดบางคนมีลูกอยู่อย่างเงี้ยครับมันตัดไม่ขาดเขาก็ต้องต้องแวะเวียนกลับมาเหมือนเดิมก็เป็นเรื่องปกติอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ทีนี้ อังคารมาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยวินาศกับปุตตะเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ย ก็ระมัดระวังปัญหาจะเกิดหมายความว่าความลับความไม่รู้กันไม่ได้สนใจไม่ได้สังเกตไม่ได้วางแผนไม่ได้รอบคอบไม่ได้รัดกุมปัญหาเกิดคือพูดง่ายๆว่ามีปัญหาตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเลย มันจะซ่อนปัญหาไว้อยู่แล้วมันอาจจะมาแดงทีหลังหรือมันจะมีปัญหาตั้งแต่ก้าวแรกเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่เขาเรียกว่าผมจะเรียกว่ามันเป็นหมันหรือเป็นหรือแท้งคำว่าแท้งกับเป็นหมันไม่เกี่ยวนะกับการตั้งครรภ์นะครับแต่หมายความว่าการเริ่มต้นที่มันไปไม่รอดเออเรียกว่าการเริ่มต้นที่ไปไม่รอดผมเลยตั้งชื่อว่าแท้งกับ เป็นหมัน คือหมายถึงไม่ได้เกิดตั้งแต่แรกอ่ะคือหมายถึงว่า เริ่มต้นก็ผิดพลาดเลยเริ่มต้นมันก็พังเลยนั่นแหละระวังคนธนูเนี่ยได้รหัสกรรมเป็นวินาศกับปุตตะ เกิดกับตายหรือคำว่าตายหมายถึงสิ่งอื่นที่มันตายจากเราไปอ่ะอย่างเช่นปากกาหมดหมึกอย่างเงี้ยมันก็คือตายจากเราไปมันก็คือเกิดกับตายมันเป็นจุดเดียวกันดังนั้นเนี่ย มันมันเหมือนบ่งบอกว่าคุณเป็นคนเลิกลมง่ายเป็นคนที่ไม่จริงจังทำอะไรก็แบบ คือปลายธาตุนะเนาะมันคนปลายธาตุมันจะมีความไม่แน่นอนอยู่ในชีวิตเยอะคนไหนที่ ที่เป็นธนูแล้วบอกว่าตัวเองมั่นคงตลอดไม่เคยไม่เคยลังเลไม่เคยเหลาะแหละไม่เคยเอ่อชีวิตเนี้ยมั่นคงมากเลยไม่เคยแปรผันอะไรเลยไม่จริงครับแปลว่าคุณตั้งดวงชะตาผิดหรือไม่ก็สำคัญตัวเองผิดเพราะว่าคนปลายธาตุมันจะมีเอกลักษณ์และเป็นทุกคนแต่มันจะมากหรือมันจะน้อยเนี่ยอยู่ที่ดาวประจำตัวสถิตในราศีใดมันจะมีคำพยากรณ์อยู่นะครับว่าดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความเข้มแข็งของดาวประจำตัวว่าความลังเลความไม่แน่นอน พื้นวาสนาของคุณแน่นอนไหมอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ตัวตนความคิดเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงง่ายไหมอะไรยังไงดูได้หมดเลยอยู่ที่ดาวประจำตัวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งของดาวประจำตัวไม่ได้หมายถึงตำแหน่งอุดเกษตรด้วยนะมันหมายถึงอยู่ในราศีไหนมันก็บอกได้อะว่าคุณความคิดคุณเสถียรแค่ไหนเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนะครับ บางคนบอกว่าเป็นเกษตรเป็นอุดแต่ตำแหน่งมันไม่ใช่ไงยิ่งพฤหัสเนี่ยถ้ายิ่งตำแหน่งเด่นเนี่ยยิ่งอ่อนไหวง่ายยิ่งปั่นป่วนแปรผันในจิตใจง่ายมากความคิดนี่ลังเลง่ายมากเลยนะเออยิ่งฉลาดยิ่งลังเลนะจะบอกให้พฤหัสบดีเนี่ยมันแปลกเออพุธกับพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวที่หมายถึงการลวนเลง่ายดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในตำแหน่งดีมักจะมีปัญหาแต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งเสียกลับไม่ค่อยมีปัญหามีมีปัญหาคนละเรื่องกันอืมนะครับคนละแบบกันทีนี้เรามาดูกันต่อที่เห็นมันมีนัยยะที่ต้องแปลเยอะนะไม่ใช่ว่าอย่าไปอย่าไปยึดติดแต่คำว่าอุดเกษตรหรือตำแหน่งที่ดีแบบนั้นเนี่ยอย่างเดียวตามจริงเนี่ยมันมีหลักวิชาซ่อนอยู่แต่พวกคุณอาจจะไม่เคยรู้นะครับถ้าไม่ได้เรียนนะถ้าเรียนจะรู้แต่ถ้าไม่เรียนจะไม่รู้นะครับมันจะมีหลักที่บอกเนี้ยอยู่แต่มันเป็นพื้นวาสนาที่ไม่ค่อยมีคนพูดหรอกอืมเขาไม่ค่อยสนใจพื้นวาสนากันเขาสนใจแต่ว่าดาวสถิตตรงไหนเป็นยังไงก็ทายไปเลยแต่ว่าไม่ได้สนใจเรื่องของสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้พวกนี้เป็นกิมมิคซึ่งซึ่งผมจะมีมากกว่าชาวบ้านตรงนี้แหละแต่การพยากรณ์นี้ไม่ได้เด่นกว่าชาวบ้านเท่าไหร่เลยแต่รู้เยอะกว่าชาวบ้านนิดๆคือแบบเหมือนกับ เอ่อลูกเล่นน่ะมันจะมีเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับทีนี้อังคารเข้าสู่ราศีมิถุนถอยหลังไปละจบ ดาวศุกร์อาจจะขอก็รีบขอมันมันมันต้องลองเพลงล้อรอนะเนาะมันไม่ได้คืบหน้าสักที การงานแต่งอะไรใดๆผู้หญิงก็ต้องรอไปเด้อมันมันยังไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนหน้าไปได้นะครับก็ต้องรอฝ่ายผู้ชายให้เข้าใจด้วยนะ เข้าใจว่าคนรอแต่คนหาก็ก็เหนื่อยนะเออผู้ชายเขาก็เหนื่อยนะก็ต้องเข้าใจเขาด้วย เข้าใจอยู่ว่าตัวเองรอนะ ศุกร์เข้าสู่ราศีมีนยี่สิบแปดมกราคมหกแปด ดาวศุกร์เป็นอุดสูงสุดในรอบปีเป็นอุดเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุดีมากอยู่ในเกณฑ์ลัคนา พันธุนี้มาจากเรือนลาภะไปตกเรือนพันธุก็คือได้ลาภจากอสังหาได้ลาภจากกงสีได้ลาภจากความมั่งคงมั่งมีอะไรของตัวเองอยู่แล้วอยู่พื้นเดิมเก่าก่อนยิ่งใครมีดาวศุกร์เป็นอุดในเรือนพันธุเนี่ยดีมากเลยพื้นดวงเกิดเนี่ยคนนี้มีหลักทรัพย์แน่นอน มีมาตั้งแต่เกิด จำไว้เลยมีมาตั้งแต่เกิดไอ้พันธุเนี่ยมันหมายถึงก่อนเราเกิดด้วยซ้ำแปลว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อะไรนะเขาเรียกว่าวงตระกูลเนี่ยมาดีตั้งแต่แรก ทีนี้ศุกร์มาจากเรือนอริด้วยก็หมายความว่ามันมักจะได้ลาภจากอสังหาที่เป็นการปล่อยเช่าไม่ได้หมายถึงได้จาก คือได้จากการซื้อขายไม่ได้แต่ไม่ค่อยดีส่วนมากมาพร้อม มาพร้อมปัญหาหรือต้องวิ่งเต้นนะครับได้มาจากการวิ่งเต้นเหนื่อยแต่ถ้าเราเป็นการปล่อยเช่าก็คือง่ายมันง่ายที่สุดแล้วปล่อยเช่าเนี่ยเพราะอสังหาเราก็ยังอยู่เหมือนกับเราเนาะเราก็ได้กินเงินส่วนต่างไปเรื่อยๆนี่ก็คือข้อดี ทีนี้ ดาวเกตดวงสุดท้ายเข้าสู่อ่าลืมบอกไปสุกราหูเนี่ยเขาโจราระวังภัยแปลว่าใครที่มาบอกว่าเออเดี๋ยวจะมาซื้อนะเดี๋ยวขอเคลียร์ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนเดี๋ยวจะมาซื้ออย่าไปเชื่อนะให้เราอะทำมาจำถ้าคุณไม่มาจำคุณจะไม่ได้อะไรเลยคุณจะคว้าน้ำเหลวลมเปล่าจะไปพูดเอาอะไรก็กับเขาก็ไม่ได้เขาผิดคำพูดก็ไม่มีก็ไม่มีผลอะไรเพราะคุณไม่มีหลักฐานดังนั้นเนี่ยทำหลักฐานไปด้วยนะอืมถ้าไม่อยากเสียผลประโยชน์ภายหลังนะครับ ไอ้ตอนแรกยังไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ดาวประจำตัวเป็นประเมื่อไหร่เนี่ยเสียผลประโยชน์ให้เขาเลยนะต้องระวังนะครับทำอะไรมีหลักฐานเข้าไว้ทีนี้ดาวเกตเข้าสู่ราศีกันสามสิบมกราคมหกแปดเนี่ยดาวเกตมะเร็ง ดาวพันธุเนี่ยก็หมายถึงไม่ค่อยได้อยู่บ้านการงานมีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความวุ่นวายแต่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่แค่ระวังเรื่องการขโมยผลงานหรือการเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านประมาณนี้ อ่ะสิบหกนาทีละหมดเวลาพอดีนะครับยังไงก็เอาเป็นว่าเดือนเดือนมกราคมนี้มีดีหลายเรื่องเลยนะคนธนูยังถือว่าดีกว่าราศีอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ